ค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ วันนี้ต้องบอกว่า คุณผู้ชมอาจจะโทรศัพท์มาอาจจะมีความขัดข้องเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราอาจจะติดขัดเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะคะ เอาไว้ วันต่อๆไปนะคุณผู้ชมติดตามรับชมรายการแล้วก็จดคำถามไว้ค่ะนะคะ แล้วก็คุณสามารถติดตามรับชมรายการของเรายังไงก็ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยประมาณ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกต้องรีบแล้วค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ เราคงจะเริ่มมีการจับของรางวัลไอ้คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดให้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะ ของรางวัลเรามีจำกัดค่ะ พอ <laughs> มีจำกัดปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้องมีเงื่อนไขในการที่จะจับฉลากกันนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับท่านที่มีชื่อเป็นสมาชิกของรายการเรา เพราะฉะนั้นก็รีบโทรศัพท์มาสมัครนะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ อาจารย์คะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่อเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าการดีท็อกเนี่ยปกติแล้วควรจะถ้าคนธรรมดาทั่วๆไปปีละครั้งก็เกินพอละ
ครับ
และอย่างบางคนไม่เคยดีท็อกเลยจะเป็นอะไรไหมอาจารย์
ไม่เห็นเป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะอืม
ครับ โบราณโบราณเขาก็ไม่ไม่ได้ว่าดีเท่ากันทุกวันที่ไหนละ
แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าแหมปีนี้ทั้งปีนับไปนับมากินเนื้อ สามร้อยหกสิบ กว่าวันกินเนื้อหนักๆไปสเต็กหนักๆไปสัก สองร้อย กว่าวัน อันนั้นก็ก็น่าจะต้องทำหน่อย ต้องดูวิถีของตัวเองด้วยถูกอย่างนั้นไหมอาจารย์
ครับก็มาอยู่ที่อยู่ที่แต่ละคนนะถ้าหากว่า
ค่ะ
คนไหนที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
การกินอาหารมีปัญหา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กากใยไฟเบอร์น้อยนะฮะอาจจะทำดีท็อกบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ เป็นคนที่มีภูมิแพ้บ่อยๆ
ค่ะอาจารย์อืม
นะฮะภูมิแพ้ผิวหนังนะฮะบ่อยๆ
อ๋อ ดีท็อกช่วยได้เหรออาจารย์
ช่วยได้เหมือนกัน
อาจารย์แล้วดีท็อกมันไปเกี่ยวอะไรกับการไปดูแลผู้ป่วยไตวายอาจารย์
คือเมื่อกี้เราบอกแล้วนะฮะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือเราต้องการที่ ไปขับสารพิษจากออกจากร่างกาย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะอย่างคีตีนินอย่าง
ค่ะ
บี ยู เอ็น หรือว่าสารอื่นๆที่ไม่ไม่พึงประสงค์ของในร่างกาย
ค่ะ
ปกติมันต้องขับออกทางปัสสาวะ
ถูกต้อง
ร้อยละเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
นะฮะทีนี้มันขับไม่ได้แล้วเพราะไตมันไม่ทำงาน
อ่า ถูก ถูกถูก
นะฮะพอไตไม่ทำงานทำไง นะฮะเราเราก็ใช้วิธีดีท็อกพอเราดีท็อกเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำให้
ของเสียน้อยลง
ของเสียนะฮะถูกดูดซึมอยู่ใน ละลาย
ในลำไส้
ลงมาอยู่ในในในน้ำ
ถูกต้อง
แล้วก็เราก็ขับมันออกไปซะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ พอเราทำสักพักหนึ่งนะร่างกายก็จะจำได้ มันจะฉลาด
อืมอืม อืมอืมอืม
บอกว่าเฮ้ยตรงนี้มีทางออกทางนี้อีกทางหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
นะฮะ ก็จะย้าย สารคันขับสารพิษออกนะฮะจากที่ปัสสาวะจากที่ไต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเจ็ดสิบห้ามันจะย้ายมาที่นี่ค่อยๆย้ายมา
อ๋อ
ย้ายมาจนถึงบางคนนี่ย้ายมาถึงตรงที่ลำไส้ใหญ่นี่นะห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วปกติในกรณีของผู้ป่วยที่บอกว่าเป็นไตแล้วก็ใช้การดีท็อกซ์เนี่ยต้องเป็นผู้ป่วยระยะไหนของไตคะอาจารย์
ทุกระยะ ทุกระยะถ้าว่าเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ไตเราเริ่มดีขึ้นเดินเริ่มเสียนะฮะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เข้าสู่กระบวนการการฟอกแล้วเหรอคะ
การฟอกแล้วก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้อ๋อค่ะค่ะ
ก็ใช้ได้ นะฮะ ก็ใช้ได้
ค่ะ
พอเรา เราทำให้ สารพิษมาที่ลำไส้ใหญ่มากขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไตมันไตมันก็ทำงานน้อยลง
ถูกต้อง
ใช่ไหมพอไตทำงานน้อยลงแต่โอกาสฟื้นมาจะเร็วขึ้น
ถูกต้อง ไตก็ไม่ทำงานไม่แบกภาระละ
ไม่แบบภาระถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาเขาบอกกำจัดมาขับออกมาทางทางอุจจาระทางนี้
ค่ะ อุจจาระแทน ค่ะ
นะแต่ข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เวลาการละลายเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ ยังไงคะ
มันไม่ใช่นาทีสองนาทีสิบนาทีก็จะเสร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้อง นอนอยู่อย่างนั้นนะฮะนอนตะแคงอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พักใหญ่ๆ
ใหญ่นี่เป็นชั่วโมงไหมคะอาจารย์
อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
อู้แต่พูดถึงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยอ้อยอ้อยว่าคือคือถ้าในกรณีคนปกตินะอาจารย์ถ้าปีละครั้งเนี่ย
ครับ
อาจารย์บอกว่าเงื่อนไขมันก็เยอะเหมือนกันคือวิธีการต้มเนี่ยก็ต้องต้มน้ำให้สุกแล้วก็ต้องมีอุณหภูมิอีกอ้อยว่ามันก็วุ่นวายยุ่งยากพอสมควร
ครับ ครับ บุญญาผสมกันใช่
นะคะเราไปหาหมอเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเขาก็มีคลินิกดูแลตรงนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ถ้าหมายถึงพูดพูดถึงว่าในกรณีของ
ครับ
ผู้ป่วยเอ้ยคนธรรมดาที่ปีละครั้งพออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าใช่ คนธรรมดา อ่าใช่อย่างอย่างเราเราอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะฮะเอ่อรู้สึกไอ้ช่วงนั้นนี้ท้องอึดอัด
ค่ะ มันแน่นๆเหลือเกินอืมอืม
ลมเยอะ ใช่ไหมฮะ เอ่อ ไม่ค่อยสบายท้อง
ค่ะ
นะฮะเดินเข้าไปผมว่าอย่างนี้จะน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำราคาก็ไม่ได้แพงอะไร
อืม ไม่ละอย่างนึงอ้อยห่วงเรื่องการติดเชื้อไงอาจารย์
ใช่
เพราะอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้กระบวนการอาจารย์บอกว่าต้องต้มให้ถูกนะแล้วมันต้องมีอุณหภูมิด้วย
ใช่ ใช่
นะคะของน้ำที่จะสวนเข้าไปเนี่ยและที่สำคัญก็คือว่าเอ่อจะเอาอะไรไปคนก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้นี่เพราะจริงๆแล้วเชื้อในอากาศมันมีเยอะแยะไปหมดเกิดเราเปิดฝามันมีเชื้อตัวใดตัวหนึ่งหลุดหลุดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีก
ใช่ หล่นลงมา แต่ก็เป็นเรื่องใช่
เพราะนั้นอืม
ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นผมก็ผมก็เห็นด้วยครับอย่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างวิภาวดีนะเขาว่าเขาว่ามีของเขานะคิดอยู่อยู่ผนังอยู่ด้วยกันนะฮะเขาว่ามีของเขาแล้วก็มีพยาบาลมีอะไรค่อนข้างจะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่อนข้างจะสะอาดอยู่แล้วอะค่ะ
สะอาดกว่านะฮะถ้าปีละครั้งเนี่ยนะไม่จำเป็นที่จะไปไปทำเอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้า
ค่ะ
ผู้ป่วยไตวาย
อืม
ต้องทำเอง
อาจจะต้องโหไม่ไม่งั้น
ไอ้ไอ้ตัวนั้นใช้ได้ไม่ได้ผล
ก็ไม่ไหวนะอาจารย์อืมเอาเหรอฮะ
อันนั้นใช้ไม่ได้ผลเพราะว่า เพราะว่าสวนเข้าไปแล้วก็ออกมาเลย คืออันนั้นคือล้างเฉยๆ
อ๋อ อ๋อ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 
อันนั้นคือทำหน้าที่ล้างเฉยๆก็คือสวนเข้าไปแล้วก็ล้างออกเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อค่ะอาจารย์
นะฮะอันนั้นอันนั้นไม่ไม่ได้ผล
ค่ะ อาจารย์แล้วอย่างกรณีผู้ป่วยไตเนี่ยโอเคถ้าเป็นเริ่มตั้งแต่ตอนแรกๆที่ครีตินินมันอาจจะประมาณเอ่อสิบเจ็ด สิบแปดหรือยี่สิบแล้วเนี่ย
อืม สองสาม
อ๋ออ๋อสองสามเราถึงจะเข้าสู่กระบวนการดีท็อก
ใช่ ใช่
ถึงจะใช้ดีท็อกช่วย
ใช่
ถ้ายังไม่ถึงเนี่ยไม่ต้องใช้ตรงนั้นก็ได้
เอาหนึ่งจุดสองหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดแปดไม่ต้องไปใช่ไหม
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อาจารย์แล้วมันมันความถี่มันบ่อยขนาดไหนทุกวันเหรอหรือยังไงฮะ
ทุกวัน
คนมันเป็นไตครีเอตินินสองกว่านี่ควรจะทำทุกวันจะดีมาก
ทำทุกวัน ใช่
เหรอฮะ
ให้ทำทุกวันเลย
อื
นะฮะถ้าอิงสองสามเนี่ยนะอิงต้องทำทุกวัน
มค่ะ
นะเพื่อ
เราต้องขับสารพิษออกมาให้เยอะอืม
ใช่ให้สารพิษขับออกมาเยอะๆพอสารพิษขับออกมาเยอะๆปั๊บไอ้ไตมันก็ทำงานน้อยลง
ค่ะ และเป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดว่าครีเอตินินประมาณ สองถึงสาม เนี่ยทำทุกวันอย่างที่อาจารย์ว่าโอกาสที่ครีเอตินินมันจะลดลงมาเหลือประมาณ
อ่า
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย
มี
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้ร่างกายให้ให้ไตมันพักผ่อน
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
นะให้ไตมันพักผ่อน
ค่ะ
นะฮะอย่าให้มันทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็จะโอกาสที่จะซ่อมแซมตัวเองมันก็จะเยอะขึ้น
อาจารย์แต่บางท่านเนี่ยก็บอกไม่จริงๆแล้วโรคไตเนี่ยต้องบอกว่าไม่เป็นได้ดีที่สุด
ใช่ครับ
นะคะบางคนบอกว่าฉันไม่ถึงสองอ่ะฉันเริ่ม หนึ่งจุดห้า แล้วหมอบอกต้องระวังแล้วเอาเลยได้ไหมดีท็อกเนี่ย
ได้
อืม
ทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องบ่อยนัก
อ๋อ
นะฮะไม่ต้องบ่อยนักอาจจะ
ค่ะค่ะ
อาทิตย์หนึ่งทำสักครั้งสองครั้ง
แล้วควรจะต้องเป็นน้ำยาไหมคะหรือกาแฟก็ได้
กาแฟก็ได้ นะฮะแต่ห้ามใช้น้ำเปล่า
อืม ห้ามใช้น้ำเปล่าอย่างเดียว
ใช่
ค่ะ
เพราะถ้าใช้น้ำเปล่าปั๊บ
ค่ะ
น้ำมันก็จะ เข้มข้นกว่าในเลือด
อืม
ใช่ไหม
อ่า
น้ำมีแต่น้ำอย่างเดียวดิ
เออ
ใช่ไหม
ถูก
เดี๋ยวน้ำไอ้ไอ้มันน้ำมันจะถูกละลายเข้าไปในอยู่ในเลือด
อ่าคราวนี้ละยุ่งเลย
ทำให้ ลำไส้ใหญ่นี่บวมเลย
โอ้งานงานเข้าอีก
งั้นเข้าอีก
<laughs> อาจารย์คะเอ่อ คำว่าปกติกับไม่ปกติเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นหมอหมอก็จะรู้ว่าคำว่าไม่ปกติของคนไข้ระดับไหนแต่ถ้าเป็นคนไข้เองเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าพอไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ดีหรือแผนอะไรก็ดีเนี่ยพอหมอทักปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มวิตกกังวลแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ปกติละอย่างกรณีของการการดีท็อกก็ดีเนี่ยอาจารย์บอกว่าคนปกติปีละครั้ง
ครับ ครับ
ไม่ปกติอันนั้นค่อยว่ากันตามอาการ
ครับ
หลายๆคนก็บอกฉันว่าฉันก็เริ่มไม่ปกติแล้วนะ มันเอาอะไรมาเป็นตัววัดอาจารย์เอาเอาหน่วยของครีเอตินินเหรอหรืออะไร
คือคือเอาตรงนี้ ครับคือไม่ปกติก็คือหนึ่งขับถ่ายผิดปกติ บ่อยๆไม่ใช่ว่าครั้งเดียวสองครั้ง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ขับถ่ายผิดปกติบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีอาการคัน ผิวหนังขึ้น
เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังนะฮะคือตรงนี้มี
อืม
ภูมิแพ้ผิวหนังนี่เกิดจากการแพ้การสารตัวหนึ่งที่อยู่ที่ลำไส้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ท้องอืดบ่อยมีแก๊ส
อ่า
นะฮะพวกนี้
ฮะ ฮะ
นะฮะ พวกครีเอตินินเอ้ยพวกครีเอตินินสูงพวก
ค่ะ
บี ยู เอ็น สูง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พวกนี้นะครับที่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 ยังจำเป็นต้องทำอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ต้องทำอ่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ จะมากจะน้อยก็ต้องดูแต่อาการ
จะไม่จะน้อยก็ว่ากันใช่นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าไม่
อืม
เอ่อไม่มีอาการพวกนี้
อืม
อย่างพวกเรา เราอยากจะไปล้างลำไส้แค่นั้นเอง
อือฮึอือฮึ
อันนั้นปีละครั้งก็พอ
อืมค่ะอ่ะอ้อยคิดว่าหลายๆท่านคงจะพอนึกภาพเกี่ยวกับเรื่องของดีท็อกแล้วก็หลายๆคนคงจะเอ่อเข้าใจมากขึ้น
ครับ
อาจารย์ปิงย้ำนะคะว่าวิธีการสำคัญหนึ่งน้ำต้องน้ำอุณหภูมิประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า หรือ สามสิบแปดจุดห้า เนี่ยพอได้
ครับ
สอง ความสะอาด และอันที่สามก็คือว่าเวลาสวนเข้าไปแล้วเนี่ยลึกต้องประมาณ สามสิบ เซนของ ของ ของอุปกรณ์
ครับ
นะคะที่จะสวนเข้าไป แล้วก็ต้องเริ่มเปิดน้ำในขณะที่คุณเนี่ยตะแคงซ้าย
ตะแคงซ้าย
ต้องเริ่มจากการตะแคงซ้าย ถ้าคุณไปเริ่มตะแคงขวาปุ๊บเนี่ยโอ้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ใช่ <laughs> ใช่
นะคะ เริ่มจากตะแคงซ้ายแล้วก็อยู่ในท่านั้น สิบ นาที แล้วก็มานอนหงายสัก สิบ นาที หรือคุณจะมาถึงตะแคงขวาอีก สิบ นาทีก็ได้ หรือไม่ตะแคงขวาก็ได้ แต่ยังไงต้องเริ่มจากตะแคงซ้ายแล้วก็มานอนหงายก่อนนะ ยังไงต้อง
อืม
ต้องเริ่มจากสองอันนี้ก่อนนะคะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นพวกเอ่อกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
เอ่อ ไตวายนะฮะคุณนันนอนท่าเดียวก็พอ
ค่ะ ก็คือตะแคงซ้ายก็พอ
ตะแคงซ้ายก็พอ
นานที่สุดเท่าที่จะทนได้ขนาดนั้นไหมฮะ
ทานที่ใช่
นะคะ เท่าที่ร่างกายจะทนได้
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยโรคไตหรือว่าไม่เป็นโรคไตก็ตาม
คือถ้าไม่จำเป็นรถไตเนี่ยถ้าล้างอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องนานมาก
อ๋อไม่ต้องเป็นนั่นนะ สิบยี่สิบ นาทีก็ได้ละ
ใช่ถ้าหากว่าคุณ
คุณตะแคงอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะ
ทำครบ
อ่านะคะ
ใช่นะฮะ
อ่ะ อาจารย์ขาจริงๆแล้วมีสาย อ้อยไม่มั่นใจว่าเรา เราจะตอบคำถามได้ทันหรือเปล่า ขอสั้นๆก่อนก็แล้วกัน คุณแดงจากกรุงเทพค่ะ พากินสันรักษาได้ไหมอาจารย์
พาร์กินสันรักษาไม่หาย
รักษาไม่หาย
หาไม่หายขาด
ไม่ว่าจะเป็น
แต่ว่า
วิธีใดก็ตาม
ใช่แต่เราสามารถใช้ฝังเข็ม
อืม ค่ะ
ลดอาการได้
ค่ะ
คือถ้าละหายขาดคือหมายความว่าผมฝังเข็มฝังสักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องมา
อืม
อันนั้นหายขาดถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่คือพาร์กินสันเนี่ยคือมือสั่น
ถูกต้องค่ะ
นะฮะเดินไม่สะดวก
คุมการเคลื่อนไหวไม่ได้อืม
นะ ใช่ ทีนี้ถ้าหากว่าพาร์กินสันเนี่ย รักษาได้ขนาดไหนก็คือว่าหานมือหายสั่น
อืม
จับแก้วกินน้ำได้ไม่ต้องไปใช้สองมือประคอง
อืม อือฮึค่ะ
นะฮะ ทำทุกอย่างคงได้มีได้
ค่ะ
นะแต่ว่า ต้องฝังเข็มบ่อยๆต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วหาย
คือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ครั้งเดียวหายอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อือฮึ
คือมันไม่หายขาด
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
นะพอช่วงไหนดีขึ้นเราก็พักหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะพอเริ่มเป็นก็ต้องมาฝังใหม่
แสดงว่ามันเป็นอาการที่ต้องใช้การฝังเข็มเพื่อเพื่อไประงับไปคุมอาการ
ใช่ ระงับ ใช่
ใช่ไหมอาจารย์ต้องใช้คำว่าคุมอาการสิเนาะ
ใช่ คุมอาการคุมอาการ
เพราะว่าถ้ามันระงับมันต้องไม่เกิด อันนี้ก็คือแค่ควบคุม
ใช่แค่ควบคุมอาการเพราะมันเกิดอยู่ในสมอง
นะคะ อืมค่ะ
ตัวนี้เกิดในสมองเพราะฉะนั้นรักษายากมาก
ค่ะ ค่ะ จะมีคำถามอีกหลายคำถามเลยค่ะอาจารย์ แล้วก็อ้อยเชื่อว่าหลายๆท่านที่ติดตามรับชมรายการเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ดี หรือว่าเรื่องของการที่เราไปเจาะลึกสมุนไพรแต่ละตัวก็ดี หลายๆเรื่องเราได้เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามจะเป็นรายการในช่วงไหน ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม อ้อยอาจจะถามแล้วไม่ ไม่ได้ทุกมิติของสมุนไพรตัวนั้นๆน่ะนะคะ ก็โทรศัพท์มาฝากคำถามหลังไมค์กับทางทีมงานของเราได้ อย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมรายการของเราได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยประมาณทางสถานีโทรทัศน์ไทยจีนนะคะ และท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็รีบโทรศัพท์เข้ามา ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์หก สามเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ ศูนย์แปดหก เก้าศูนย์หก สามเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ อาทิตย์หน้าแล้วนะคะ พฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มีนา เราจะมีการอบรมเรื่องของการนวดใครที่สมัครแล้วลงชื่อไว้แล้วอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ คงจะให้อาจารย์ปิงมาพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าคนที่จะมาเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้าง วันนี้คุยไปคุยมาค่ะอาจารย์หมดเวลาอีกแล้วเวลามันไวไวแป๊บแป๊บหมดละนะคะ
ครับ
เอาไว้เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาหรือว่าคุณหมอปิงนะคะ อ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงถึงสิบโมงกับคลินิกไทยจีน วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ